สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพพัฒนาประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดอุทัยธานี เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ครับ ในวันนี้ครับมาติดตามภารกิจของท่านผู้ว่าการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่ภารกิจของท่านผู้ว่าการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลตรีอภิรัตน์ ธรรมนัสผู้ว่าการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้เดินทางมาตรวจติดตามผลของการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตรวจความเหมาะสมของแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประกอบด้วยงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคมงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้งานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนและงานเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงพร้อมกับให้คำแนะนำและแนวทางในการปฏิบัติงานเพื่อเป็นไปตามแบบมาตรฐานงานช่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณพื้นที่ตำบลเป้าหมายตำบลห้วยแห้งและตำบลหนองจอกอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี มาติดตามผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาทุกหน่วยพัฒนาการขึ้นที่หนึ่งสองสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและผู้นำท้องถิ่นลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าของการดำเนินงานปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรคสลหรือคอนกรีตเสริมเหล็กกว้างห้าเมตรไหลทางลูกรังข้างละ ศูนย์จุดสองห้า เมตรระยะทาง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เมตรพร้อมทั้งกำกับดูแลเพื่อได้มาตรฐานตรงตามแบบกองการช่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาณพื้นที่หมู่ที่แปดบ้านหนองผักบุ้งตำบลหนองแวงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว และทั้งหมดนี้นะครับเป็นข่าวประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลาของรายการนทพพัฒนาวันนี้รายการต้องลาไปก่อนนะครับติดตามผลการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสง่าพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ